สวัสดีครับผมโค้ชแก้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสวนทุเรียนนะครับที่เกิดปัญหาครับ โดยนำทีมงานมาโดยคุณแม่ปามี่ครับ ต้นนี้ก็คือต้นใหญ่สุดของในสวนนี้ก็คือต้นปู่ทุเรียน ต้นนี้60 ปีแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับ
ค่ะ
คุณปู่คุณย่าเจ้าของสวนท่านได้เสียชีวิตไปหมดแล้วก็ได้ทิ้งมรดกนี้ให้กับลูกกับหลานเนี่ยครับคนฉีดนะครับ
ก็หลังจากที่ล้าง แล้ว
ลูกหลาน
ขอบคุณ
นี่รุ่นหลานแล้วนะครับ รุ่นเหลนแล้ว
นะคะที่
ก็ได้ดูแลต้นนี้ก็คือ
ได้ ทีมงานได้ทำการ
ด้วยแร่วันเดอร์ฟินของเรา
ของเรานะคะ
จากบริษัทอินฟินิตี้ฟินกรุ๊ปจำกัดครับ ตอนนี้เราก็ทำการรักษากัน โดยทีมงานของคุณแม่ปามี่ ทีมงานทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เพื่อจะดูทุเรียนต้นนี้ เมื่อปีที่แล้ว ได้อยู่ประมาณ600 ลูกครับต้นนี้ครับ แต่ปีนี้เราจะทำ1,200 ลูกครับ ด้วยแร่วันเดอร์ฟินเนี่ยแหละครับ
ล้างแผลให้เขานะคะเหมือนล้างแชมพูเหมือนกันนะคะ
เนี่ยแหละครับฉีดใหญ่แล้วครับนี่คือรุ่นเหลนแล้วครับ รุ่นเหลนของตระกูล
แล้วแมลงที่โดนจะเป็นหมันทันทีไม่สามารถตกไข่ขยายพันธุ์ได้
เจ้าของสวนทุเรียน 5,000 ต้นครับ นี่ครับทั้งเขาเลยครับเนี่ยครับ
อิสราเอลนะคะ
เยอะแยะมหาศาลมาก โอ้เขาเป็นลูกๆลูกๆลูกเลยครับนะครับ เยอะแยะมากเลยครับ แต่ปัญหาของทุเรียนเขาเจอปัญหาหมดเลยครับ ก็คือ เชื้อรากินโคนครับโรคที่เขาเรียก กันว่าโรคราสีชมพูนะครับไฟทอปธอราเข้ากินกับต้น ตอนนี้ก็คือทีมงานของเราก็มีคุณแม่ปามี่ท่านต้อย คุณภาพ ยายเดือนน้องตาแล้วก็ผมโค้ชแก้วได้ทำการเหมาต้นนี้ไว้แล้วนะครับ จะทำให้ลูกได้มากที่สุด เพื่อจะเอาไว้ให้กับผู้บริหารและผู้มีเกียรติได้รับประทาน เปลือกกรอบนอกนุ่มใน เปลือกบางครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ